สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาอธิบายนะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาหน้าที่ 59 นะคะ มาดูเลยข้อที่ 1 วันนี้พ่ออายุครบ 45 ปี อีก 5 ปีข้างหน้า พ่อจะอายุกี่ปี เขาต้องการทราบอายุพ่อในอนาคต ในอนาคตในที่นี้ก็คือ 5 ปีนั่นเอง อีก 5 ปีข้างหน้า วิธีคิดง่ายๆเลยนะคะ ก็นำอายุเดิมพ่อนะคะ อายุปัจจุบันพ่อนั่นเอง 45 บวกด้วย 5 เลย 45 บวก 5 ได้เท่าไหร่คะ โอเค 45 บวก 5 ได้ 50 นั่นเอง ให้นักเรียนเขียนเป็นเลขไทยนะคะ เรียบร้อย ข้อที่ 1 ต่อไปข้อที่ 2 ถนนสาย A ใช้เวลาสร้าง 8 เดือน ถนนสาย B ใช้เวลาสร้าง 5 เดือน ถนนสาย A ใช้เวลาสร้างนานกว่า ถนนสาย B กี่เดือน เขาให้ถนนมา โจทย์ให้ถนนมา 2 สายค่ะ สาย A กับสาย B สาย A สร้างนานมากเลย ชิว 8 เดือน สาย B สร้างไปกี่เดือนคะ 5 เดือน สาย B สร้างไป 5 เดือน เห็นไหมคะ ดูระยะทาง อันนี้เขาสร้าง ระยะทางที่นี่ที่ต้องการทราบคือตรงนี้เลย ห่างกันเท่าไหร่ ให้นำมา เอาระยะทางมาลบกันนั่นเอง เอา 8 เอาสายถนนสาย A ตั้งก่อนนะคะ เพราะว่ามีค่ามากกว่า 8 ลบ 5 ได้เท่าไหร่คะ 8 ลบ 5 เอา 8 ลบ 5 ได้ 3 นั่นเอง เขียนเป็นเลขไทยนะคะ ฉะนั้นถนนสาย A ใช้เวลาสร้างนานกว่าถนนสาย B 3 เดือน ต่อไปข้อที่ 3 หน้าที่ 60 นะคะ ข้อที่3แม่ทอผ้าฝ้ายใช้เวลา10วัน ทอผ้าฝ้ายใช้เวลาน้อยกว่าทอผ้าไหม37วัน แม่ทอผ้าไหมใช้เวลากี่วัน แสดงว่าทอผ้าฝ้าย น้อยกว่าทอผ้าไหม กี่วันไม่รู้นะคะเขาไม่ได้บอกฉะนั้นผ้าฝ้ายใช้เวลา ทอแค่10วันส่วนผ้าไหมเนี่ยจะต้องใช้เวลามากกว่านั่นเอง มาดูนะคะ ผ้าฝ้าย10วัน ผ้าไหม10วัน แล้วก็ทอไปอีก 37วัน ทอต่อนะคะ10วันไม่พอทอต่อไปอีก37วัน วิธีคิดก็คือนำตรงนี้เลย ตรงนี้เลยค่ะ10กับ37 2ตัวเลขนี้นะคะ10วันบวก37วัน ได้เท่าไหร่คะ10บวก37ได้ แม่ทอผ้าไหมใช้เวลา47วันนั่นเอง เรียบร้อยแล้ว ต่อไปข้อที่4บอมเดินทางจากกรุงเทพไปชุมพรใช้เวลา6ชั่วโมง B เดินทางจากกรุงเทพไปหาดใหญ่ใช้เวลา14ชั่วโมง B ใช้เวลาเดินทางมากกว่าบอมกี่ชั่วโมง ตอนนี้มีกี่คนคะ มีกี่คนเนี่ยตัวละครนี้ มี2คนนะคะ มีบอม กับ B ตัวอักษรคล้ายกันเลย ตัวอักษรไม่ใช่คล้ายนะคะ เหมือน บอใบไม้เหมือนกัน บอมกับบี บอมไป ชุมพรนะคะ บอมไปชุมพร6ชั่วโมง 6ชั่วโมง ส่วน B ไม่ได้ไปชุมพรนะคะ ไปหาดใหญ่ ไปตั้ง14ชั่วโมง ไปไกลกว่านั่นเอง แต่อยากรู้ว่าไกลกว่ากันเท่าไหร่ เอามาทำอะไรกันคะ ตรงนี้เลยที่ต้องการหา นี่ไกลกว่ากันเท่าไหร่ ระยะห่าง คือตรงนี้เลย ก็นำมา ลบกันนะคะ ลบก็ต้องเอาระยะทางของ B ตั้งก่อน 14 ลบ 6 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 8 นั่นเอง B ใช้เวลาเดินทางมากกว่าบอม 8 ชั่วโมงค่ะ 8 ชั่วโมง ต่อไป ข้อที่ 5 ก้องใช้เวลาทำการบ้าน 35 นาที ก้องใช้เวลาทำการบ้านมากกว่าอัน 15 นาที อันใช้เวลาทำการบ้านกี่นาที มีคนอยู่2คน นะ คนที่1ก็คือก้อง คนที่2ก็คืออัน ก้องทำการบ้าน 35 นาที ทำนานมากเลย 35 นาที ส่วนอัน ใช้เวลา เท่าไหร่คะ เขาบอกไหม ได้บอกไหม ไม่ได้บอก ใช่ไหม มาดู 15 นาที ใช่ไหมคะ นี่ อันนี้คือเวลาของอั๋นค่ะ ที่อั๋นทำการบ้าน ตรงนี้ที่ต้องการหานะคะ อ้าว เดี๋ยวนะคะ ปากกาครูแบตหมด นี่คือเวลา ตรงนี้คือ 15 นาที ก้องใช้เวลาทำการบ้านมากกว่าอั๋น 15 นาที ฉะนั้นเรายังไม่รู้เลยว่าอั๋นใช้เวลา ทำการบ้านกี่นาทีนะคะ วิธีการก็คือนำ 35 ลบด้วย 15 นะคะ 35 ลบ 15 เหลือเท่าไหร่คะ 20 นั่นเอง ฉะนั้นอั๋นใช้เวลาทำการบ้าน 20 นาทีนะคะ 20 นาที ฉะนั้นใครทำการบ้านนานกว่ากัน ก้องนะคะ เพราะว่าก้องใช้เวลาทำ 35 นาที แต่อั๋นใช้เวลา 20 นาทีเอง ต่อไป หน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ 61 หน้าที่ 61 ข้อที่ 1 ต้อมอายุ 18 ปี นิชาอายุมากกว่าต้อม 5 ปี มีอยู่2คนเลย ก็คือต้อม อายุ 18 นิชา รู้อายุนิชาไหมคะ เรารู้อายุนิชาไหม ไม่รู้ รู้แต่ว่านิชาอายุมากกว่า มากกว่า นี่มากกว่าก็ต้องยาวกว่าใช่ไหมคะ มากกว่า 5 ปี นี่รู้แต่ว่า 5 ปี อยากรู้ว่ามากกว่ากันเท่าไหร่นะคะ ให้นำมาบวกกันนั่นเอง 18 บวก 5 ได้เท่าไหร่คะ 23 ฉะนั้นนิชาอายุ 23 ปี ฉะนั้นใครแก่กว่ากันคะ นิชาแก่กว่านั่นเอง ต่อไปข้อที่2 แก้วตาใช้เวลาวาดรูปน้อยกว่าออมสิน 5 นาที ถ้าออมสินใช้เวลาวาดรูป 32 นาที แก้วตาใช้เวลาวาดรูปกี่นาที ข้อนี้นำมาทำอะไรกันเอ่ย นำมาลบกันนั่นเอง 32 ลบ 5 เหลือเท่าไหร่คะ ตอบมานะคะ 32 ลบ 5 ให้นักเรียนเขียนเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 หนูปุ่นใช้เวลาเรียนว่ายน้ำ 20 ชั่วโมง พี่ปาใช้เวลาเรียนว่ายน้ำ 16 ชั่วโมง หนูปุ่นใช้เวลาเรียนว่ายน้ำมากกว่าพี่ปากี่ชั่วโมง เอามาทำอะไรกันคะ เราอยากรู้ระยะห่าง นำมาลบกันนั่นเอง ก็คือ 20 ลบ 16 ได้กี่ชั่วโมงคะ ไปหามา ต่อไปข้อที่ 4 กวินซ้อมดนตรี 45 นาที กวินใช้เวลาซ้อมดนตรีน้อยกว่าเล่นฟุตบอล 15 นาที กวินเล่นฟุตบอลกี่นาที แสดงว่า ต้องเล่นฟุตบอลมากกว่า ซ้อมดนตรีนะคะ ฉะนั้นต้องนำมา บวกกันนั่นเอง 45 บวก 15 เท่ากับเท่าไหร่ ไปหามาค่ะ ต่อไป ข้อที่ 5 หน่อยเริ่มทำการบ้านเวลา 17 นาฬิกา และทำการบ้านเสร็จเวลา 17 นาฬิกา 40 นาที หน่อยใช้เวลาทำการบ้านกี่นาที เอามาทำอะไรกันเอ่ย นำเวลามาลบกันนั่นเอง แต่ถ้านักเรียนนี้ไม่เป็นก็วาดรูปเอานะคะ วาดรูปนาฬิกาเลย จึง 12 6 3 9 1 2 3 4 5 6 7 8 10 11เริ่มทำการบ้าน 17 นาฬิกา นี่ 17 นาฬิกา 17 นาฬิกา ทำการบ้านเสร็จเวลา 17 นาฬิกา 40 40 ก็คือเข็มยาวชี้ที่เลข 8 นั่นเอง ตอนแรก เริ่มที่ 17 นาฬิกาใช่ไหมคะ นี่ชี้มาที่เลข 8 กี่นาที เลข 1 ก็ 5 เลข 2 ก็ 10 ใช่ไหมคะ ที่ครูสอน ใช้แม่ 5 คูณใช่ไหม 20 25 30 30 35 40 ฉะนั้นใช้เวลากี่นาที ไปเติมมานะคะ ต่อไปข้อที่ 6 จิรายุเดินทางไปบ้านคุณยายใช้เวลา 3 ชั่วโมง ถ้าจิรายุเริ่มออกเดินทาง 8 นาฬิกา จิรายุจะถึงบ้านคุณยายเวลาใด 8 นาฬิกา อีก 3 ชั่วโมงข้างหน้าที่เราเรียนไปเมื่อวานนะคะ ก็คือนำมาทำอะไรกันเลยด้วยความรวดเร็ว นำมาบวกกันนั่นเอง 8 บวก 3 เพราะมันเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ชั่วโมงบวกชั่วโมง 8 บวก 3 ได้เท่าไหร่คะ ตอบเองเลย ครบแล้วนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สวัสดี